หนังสั้นเรื่อง เด็กใหม่ทำไมต้องโดนบูลลี่ วันนี้เป็นวันแรกที่เราจะย้ายไปโรงเรียนใหม่ ไม่รู้ว่าเพื่อนจะชอบเราหรือเปล่านะ ขี่รถยนต์ไปดีกว่า เอ๊ะ ลืมไปว่าเราขับรถยนต์ไม่เป็นนี่นา โอ้ยเรานี่มันซื่อบื้อจริงๆ เราขับแต่จักรยานเป็นงั้นขับจักรยานไปก่อนละกัน ไม่ค่อยคุ้นทางเลยแฮะ พอเพิ่งย้ายมาใหม่อ่ะ ไม่ค่อยคุ้นทางเลย อืม มาถึงโรงเรียนแล้ว รีบไปจอดกับจักรยานเถอะ อืม